ถ้าขงเบ้งมียุทธศาสตร์หลงจงที่เสนอแก่เล่าปี่ เป็นเหมือนแผนที่และหมุดหมายสำคัญที่ทำให้จกก๊กเดินตาม งอก๊กก็มีนโยบายบนยี่ภู่ที่โลซกเป็นคนเสนอต่อซุนกวนให้เดินตามเช่นกัน นโยบายบนยี่ภู่คืออะไรและหมายถึงอะไรเดี๋ยวมาดามจะเล่าให้ฟังค่ะ โลซกเริ่มเข้ามารับราชการกับซุนกวน จากการแนะนำของจิวยี่ เมื่อแรกมาถึงเมืองกังตัง ซุนกวนได้สนทนาด้วยแล้วก็ประทับใจในตัวโลซกเป็นอย่างมาก วันหนึ่งเมื่อเสร็จราชการ พอถึงหัวค่ำก็ชวนโลซกมานอนพักค้างคืน เพื่อถกวิสัยทัศน์ในการบริหารบ้านเมืองต่อเนื่อง และนโยบายบนยี่ภู่ก็เกิดขึ้นที่นี่แหละค่ะ โดยคำว่ายี่ภู่เป็นคำราชาศัพท์ที่หมายถึงที่นอนหรือฟูกนั่นเอง โลซกให้ความเชื่อมั่นในการปกครองแผ่นดินแก่ซุนกวน ด้วยการวางยุทธศาสตร์ทั้งระยะสั้นและระยะยาวในการรุกคืบเกงจิ๋วและรอสถานการณ์เหมาะสมเข้าต่อสู้กับโจโฉต่อไป ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ภายหลังจิวยี่จากไป โลซกผู้นี้จะได้ขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งง่อก๊กแทนนั่นเอง